หลังจากที่มีความคืบหน้าเรื่องการประท้วงที่เกิดขึ้นในสหรัฐนะคะเพราะว่าชัยชนะสะเทือนโลกของนายโดนัลด์ ทรัมป์เนี่ยแหละค่ะก็เลยเป็นกระแสกดดันให้การเมืองของสหรัฐกลับมาร้อนแรงมากขึ้นนะคะซึ่งขณะนี้ผู้ประท้วงหลายร้อยคนต่างก็ไปรวมตัวกันอยู่ในทำเนียบขาวค่ะซึ่งก็ไปอยู่ด้านหน้าแล้วก็จุดเทียนประท้วงว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐนะคะผู้ประท้วงก็ไปรวมตัวกันนอกทำเนียบขาวตั้งแต่คืนวันเสาร์ที่ 12 ที่ผ่านมาแล้วค่ะหลายคนก็ไปอ่านบทกวีก็มีบางคนก็ไปร้องเพลงเกี่ยวกับสันติภาพความรักบางคนก็ถือป้ายเขียนข้อความความรักชนะความชังนะคะก็เป็นการประท้วงในเชิงสัญลักษณ์ซึ่งผู้จัดการประท้วงก็บอกว่าพวกเขาต้องการเพิ่มพลังให้กับการประท้วงช่วงหลายคืนที่ผ่านมาหลังจากที่นายโดนัลด์ ทรัมป์คว้าชัยเหนือนางฮิลลารีคลินตันได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีก็ทำให้หลายคนกังวลเรื่องภัยคุกคามต่อสิทธิพลเมืองสิทธิมนุษยชนตามที่นายโดนัลด์ ทรัมป์เคยประกาศนโยบายหาเสียงเอาไว้ในหลายประเด็นเลยค่ะซึ่งการประท้วงนายโดนัลด์ ทรัมป์ในครั้งนี้ก็เกิดขึ้นจากกลุ่มสาวชาวอเมริกันที่มีคุมหลังมีความสนใจที่หลากหลายแตกต่างกันไปก็ไปชุมนุมกระจายกันไปในหลายเมืองสำคัญนะคะ แต่ว่าการประท้วงขณะนี้ยังไม่ได้มีเหตุรุนแรงอะไรเกิดขึ้นมากนักค่ะยังเป็นไปด้วยความสงบแล้วก็ดูจำนวนคนเริ่มลดลงแล้วถ้าเกิดไปเทียบกับวันที่เริ่มออกมาประท้วงกันในช่วงแรกๆนะคะอย่างที่พอร์ตแลนด์ที่รัฐออริกอนค่ะมีผู้ประท้วงก็ขว้างปาสิ่งของใส่ร้านค้าไปพ่นเสียบ้างมีรถยนต์ได้รับความเสียหายหลายคันนะคะแล้วก็มีการปะทะกับตำรวจค่ะใช้แก๊สน้ำตาแล้วก็กระสุนยางต้องสลายมวลชนนะคะใน2เมืองนี้ก็มีผู้ประท้วงหลายสิบคนถูกจับกุมไปมีตำรวจได้รับบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่งซึ่งในทรัมป์เนี่ยหลังจากที่เข้าไปพูดคุยกับนายบารักโอบามาแล้วก็ดูเหมือนจะมีท่าทีอ่อนข้อลงนะคะเดิมทีก็ประณามการประท้วงว่าถูกสื่อยุยงหลังต่อมาก็หันมายกย่องอารมณ์รักชาติของผู้ประท้วงแล้วก็ทวีตข้อความว่าเราจะเดินไปด้วยกันอย่างภาคภูมิใจค่ะ
She congratulated us. It's about us.